บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะเมื่อชาติ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี รู้ไหมว่ามนทำอะไรตีสาม ตื่นตีสองครึ่งมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนไม่หลับ หิวข้าวค่ะ เอฟ ซี มาหุงข้าวก่อนนะคะ เนี่ยหุงข้าว หุงข้าวไว้กิน พูดเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครอบครัวตื่นกันหมดเลย มันนอนไม่หลับค่ะ เอฟ ซี นอนไม่หลับ ท้องมันร้องจอกจอกจอกนะ ตื่นแล้วก็มาหุงข้าวให้ก่อน เดี๋ยวมีไข่นะคะ มีไข่ก็จะทำไข่ดาวนะคะ พอดีมนเอาไอ้นี่มา ห่อหมกหน่อไม้แช่แข็งนะ ญาติทำไว้ให้เนี่ย แล้วมันก็จะอุ่นกินเนี่ยห่อหมกหน่อไม้ ตีสามตีสาม เอฟ ซี ตีสี่ละตีสี่ละ ทนไม่ไหวละ ต้องกือตื่นมากินข้าว หิวค่ะ เอฟ ซี หิวมาก ปอกบรอกโคลีปอกบรอกโคลีต้ม ต้มกินเช้าๆเนี่ยแหละค่ะ ต้องจะกินนะคะ กลัวมันเสียนะ เพราะว่าเขาซื้อมาเขาก็ไม่ทำกินนะ ไม่อยากจะเชื่อเนี่ยตีสามครึ่งมันทำกับข้าวกิน บวบด้วยบวบ มันก็คือ ต้มผักกินกับน้ำพริกคุณมนเทียนให้มา แล้วหมกหน่อไม้ด้วย เอฟ ซี อันนี้คือน้ำพริกน้ำพริกปลาร้านะคะ ที่คุณมนเทียน ให้มานะคะมนเทียนซื้อมาฝากนะคะ มันก็เหลือกินจากจำปาดงก็เอามาด้วยนะคะ ครึ่งหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งเมนูนะคะ เอฟ ซี ก็ผักต้มกับน้ำพริก ก็รอข้าวนะคะ รอข้าวให้สุกก่อนนะคะ มนก็จะกินนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะห่อหมกหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวมนก็ จะเอาข้าวอุ่นในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะกิน อร่อยอร่อยนะห่อหมกหน่อไม้นี่ทำแล้วก็แช่แข็งเอาไว้นะคะ พอดีขึ้นเครื่องมามันก็ละลายพอดีได้กินนะคะ ได้มาห้าหมกนะคะ คนละห้าหมกกับน้องแล้วก็จะแบ่งไว้ให้พี่แม็ก
ลุงป้า
ปลาร้านัวนะคะก็มาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ มาถึงอังกฤษ ด้วยความปลอดภัย ไม่มีแตกนะคะ คือใช้อยู่ที่บ้านเรือนไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหลือสามขวดก็เอามานะคะ สุกแล้วค่ะ ทานกันได้เลยค่ะ เช้านี้นะคะ ข้าวสวย ผักต้มน้ำพริกปลาร้า ห่อหมกหน่อไม้ ไข่ต้มนะคะ มาทานกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตีสี่นะคะตีสี่เรามาทานข้าวกันนะคะ เอฟ ซี มนหิวมากแล้วนะคะ จัดเลยค่ะ จัดเลยไม่รอแล้วนะ ห่อหมกหน่อไม้อุ่นแล้วนะเนี่ย หิวหิวหิว นี่ไข่ต้มไข่ต้ม อ่ะมากินมากิน อืมกำลังดีเลยนี่ น้ำพริกน้ำพริก อืม ผักต้มผักต้มผักต้มกับน้ำพริกเข้ากันนะ อืมเข้ากันมากเลย ไข่ต้ม พูดค่อยๆนะคะเพราะลูกลูกยังนอนอยู่กับสามี วันนี้มันต้องเริ่มทำงานแล้วนะคะ เอฟ ซี มันต้องกินข้าวเยอะๆนะคะ เจ้านายโทรตามแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กินเยอะๆจะได้มีแรงทำงาน
คอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย